สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เรื่องนะครับ คือเดี๋ยวต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับ จากที่ดูมาหน้าไลฟ์นะครับ ใครจะเชื่อหรือใครจะไม่เชื่อนะแล้วแต่คุณนะครับ มันแล้วแต่คุณว่าคุณจะเชื่อหรือไม่นะครับ กินจริงหรือไม่นะครับ กินหรือกินไม่จริง เอามาโม้หรือเปล่า กินน้อยอย่างละคำหรือเปล่า อะไรก็เรื่องของคุณนะครับ แล้วแต่คุณนะครับ จะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่นะ อันนี้แบบว่าปลอแบบคำเตือนไว้ก่อนนะ คืออยู่ที่วิจารณญาณของคุณนะครับ ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่นะครับผมคือผม list ออกมาแล้วแหละนะครับผม ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ น่าจะเป็นวันที่จะ31นะครับ31ธันวา นะครับ ก็คือออกไปข้างนอกไปเที่ยวนะครับผม แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยมันมีอาการ ช่วงมันมีอาการไอ้นี่ด้วยนะครับ แบบเหมือนกับ อากาศมันหนาวเนาะช่วงปลายธันวาแหละถ้าใครจำได้มันเป็นช่วงคริสต์มาสนะครับ อากาศมันจะหนาวหนาวแล้วเราก็เย็นเราก็หนาวแล้วก็ไม่สบายนะครับ คือมันมีอาการแบบว่าจามตลอดเวลาและน้ำมูกไหลตลอดนะครับ ก็คือเหมือนภูมิแพ้มันขึ้นเวลาร่างกายเราอุณหภูมิต่ำลงเนี่ยครับ ร่างกายภายในเนี่ย มันภูมิคุ้มกันมันก็จะต่ำลงนะครับ แล้วมันก็จะ จามนะครับ ก็คือเป็นภูมิแพ้นั่นแหละเอาง่ายๆนะครับ แพ้อากาศอะไรพวกนี้นะ มานะครับ ซึ่ง วันนั้นเนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยยังไม่คิดว่าอยากจะกินเยอะนะ คือยังไม่รู้สึก เรารู้สึกว่าเราอยากกินเยอะเนี่ย ช่วงที่พ้นจาก จานที่ประมาณ จานที่2ไปหรือว่าเท่าไหร่นี่แหละประมาณนั้นนะครับ ประมาณจานที่2พ้นไปเนี่ย เริ่มรู้สึกว่า คือมันอยากกินเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ไปเลยหรืออะไรเงี้ย แต่วันนั้นคือมันไม่สะดวกก็เลยกินเป็นอย่างๆแทนนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะครับผมเช้าในวันนั้นนะครับ ก็กิน ประมาณ 8:30 น.นะผมจะกินข้าวประมาณ 8:30 น.ข้าวเช้าจะอยู่ที่ 8:30 น.นะครับ ผมกิน ข้าวนะครับ หมูสับกระเทียมนะครับ ก็คือสั่งอาหารตามสั่งนะครับ หมูกระเทียมนะหมูกระเทียมนะ1จานนะครับ น่าจะไม่มีไข่ดาว ไม่ได้สั่งไข่ดาวนะครับ แล้วก็โกโก้นะครับ โกโก้หวานปกตินะครับ อีก1แก้วนะครับผมอันนี้คือมื้อเช้านะครับ พอประมาณ ประมาณบ่ายสามนะครับหิวอีกนะครับบ่ายสามบ่ายโมงหรือบ่ายสามเนี่ย หิวอีกนะครับรู้สึกว่าข้าวเที่ยงมันยังไม่กินแล้วตอนนั้นก็คือมีอาการจามอยู่ตลอดนะครับคืออากาศมันหนาวอ่ะแล้วมัน รู้สึกว่าอยากที่จะเพิ่มอุณหภูมิร่างกายด้วยวิธีต่างๆนะครับ ซึ่งผ้าห่มมันก็เอาไปข้างนอกกับเราไม่ได้เนาะใส่เสื้อกันหนาวมันก็ ยังเป็นอยู่พอถอดเสื้อกันหนาวปุ๊บมันก็เป็นคือหมายถึงว่าอยู่ในห้องเงี้ยเราใส่เสื้อกันหนาวเงี้ยมันก็เป็นนะครับออกไปมันก็ร้อนเนี่ยขี้เกียจใส่เสื้อกันหนาวง่ายๆนะครับ ก็ไปซื้อมาอีกนะครับก็เป็นจานที่สองก็เป็น ข้าวมันไก่ทอดพิเศษนะครับข้าวมันไก่ทอดพิเศษราคา50 บาทนะครับ จดได้นะ เดี๋ยวบอกราคาด้วยนะครับจะได้รู้ว่าวันนั้นโดนไปเท่าไหร่นะครับ คือ เดี๋ยวผมเขียนราคาก่อน หมูสับกระเทียมใช่ไหม เท่าไหร่อะ หมูสับกระเทียมนี่เอ้ยเขาคิดถูกอันเนี้ยมันเป็นไซส์ปกตินะแต่ว่ามันเป็นร้านที่ขายถูกเขาคิด40นะครับ40 บาทเนี่ยเยอะนะบอกก่อนเยอะคือปกติเลยอ่ะทั่วไปเลยนะครับ เยอะเลยอ่ะโกโก้เนี่ย ประมาณ30 25 30น่าจะ30นะถ้าให้เดา ประมาณนะครับ โดนไปแล้ว70ใช่ป่ะ เซตเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ทอดพิเศษเนี่ย50แน่ๆ50นะครับ50นะครับยี่ห้อไม่ขอบอกนะครับมันมีเจ้าหนึ่งนะครับ50 บาท บางคนถามเฮ้ยข้าวมันไก่อะไร50 50 50นี่แหละประมาณนี้แหละมันค่อนข้างเยอะและมีน้ำซุปด้วยแต่ไม่ได้กินน้ำซุปโอเคป่ะ ไม่อยากบอกแบรนด์เดี๋ยวเป็นการโปรโมทเขา เขาขายดีอยู่แล้วช่างเขา ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำเป็นถามมีวุ้นเส้นไหมไม่มี แล้วสั่งก็เลยสั่งเส้นเล็กมา เส้นเล็กต้มยำอีก น่าจะ40อีก40อันนี้คือ ประมาณบ่ายสองนะคือกินรวบสองอย่างคือแบบคือรู้สึกมันหิวแบบมันกินได้ทุกอย่างคือมันจะต้องแบบต้องกินเยอะๆกินหนักๆขนมสักตอนนั้นนะความคิดตอนนั้นคือ ขนม10ถุงขนมถุงอ่ะได้10ถุงถุงปกติไอ้ถุงประมาณ22 บาทอ่ะ10ถุงกินได้อย่างนั้นเลยนะคือความรู้สึกตอนนั้นนะซึ่ง ผมว่าถ้าผมกินอ่ะแล้วซื้อมาไลฟ์กินอ่ะผมกินได้ด้วยวันนั้นอ่ะแต่ผมไม่ได้ไลฟ์ไง คือผมหิวอ่ะผมหิวมากแล้วผมรู้สึกว่ามันจะต้องการไขมันเข้ามาในร่างกายเพื่อที่จะ กินเพื่อให้มันร้อนขึ้นในร่างกายมันจะได้ พุงมันจะได้เพิ่มใช่ป่ะแล้วอาการหวัดมันจะได้ลดเพราะว่ามันทรมานมากน้ำมูกก็ไหลตอนนั้นจามก็จามน้ำมูกก็ไหลอย่างเงี้ยแล้วอากาศมันก็เย็นใช่ป่ะมันก็เลยแบบเป็นอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบหาอะไรทุกอย่างเลยที่มันสามารถที่ทำให้ร่างกายอุ่นได้ให้มันแบบว่า อุณหภูมิภายในมันอุ่นขึ้นอย่างเงี้ยเพราะอุณหภูมิผมมันเย็นเย็นเรื่อยๆไง อันนี้คือประมาณช่วงประมาณบ่ายนะ ประมาณบ่ายผมว่าบ่าย 3กินไปอีก2จานก็คือโดนไปอีก40แล้วก็50บวกกันเองนะเดี๋ยวผมบวกให้ตอนท้าย แล้วก็ตอนเย็นก็ไปกินไปห้างนะครับไปห้างไปกิน โอ้บะหมี่เจ้าหนึ่งแล้วกันในห้างนะครับ อันเนี้ยแพงแน่นอนคุณรู้อยู่แล้วมีมันจะขึ้นต้นเขาเรียกว่าอะไรมันจะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับขึ้นต้นที่แปลว่า8รู้ เป็นราเมงนะครับโอเคไปราเมงต้มยำนะครับคุณรู้อยู่แล้วนะรู้แน่นอนนะครับประมาณ100นะใช่ไหม เมนูนั้นมันจะน่าจะ105 บาทป่ะ105นะ105ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ105แล้วสั่งทาโก ยากิมาด้วยนะครับในนั้นมีทาโกยากินะครับมันให้มา5ลูกใช่ป่ะผมกินไป3ที่เหลือ ให้อีกคนหนึ่งกินนะครับให้3เท่าไหร่แล้วไม่รู้ผมทาโกะผมไม่ได้คิดนะทาโกะผม แบบแบงค์ไว้นะครับคือผมจำราคาไม่ได้ทาโกยากินะครับของแบรนด์เนี้ย เนี่ยผมก็กินไปใช่ป่ะแล้วไปต่ออีกนะครับ แล้วก็ไปเดินไปในท็อปนะครับในท็อป เราไปเจอของลดราคาใช่ป่ะ ไปเจอข้าวกะเพราหมูสับลดราคาในท็อปอะป้ายเหลืองอะ ป้ายเหลืองอะคุณรู้อยู่แล้วแหละมีในท็อปป้ายเหลืองนะครับ อีกเท่าไหร่วะ45นะครับคุณลองไปเช็คได้นะครับนี่ขนาดป้ายเหลืองแล้วนะ คือปกติมันน่าจะสัก6 50 55หรืออะไรเนี่ยมันลดมันเหลือ45อ่ะก็หิวอ่ะ หิวว่าต้องกินไหมล่ะก็ต้องกินอ่ะเข้าใจปะคือมันอยากจะอัดเข้าไปให้มันแน่นให้มันแบบว่าอุ่นให้มันเต็มๆอ่ะคือตอนนั้นรู้สึกเริ่ม มันก็ยังไม่เท่าไหร่นะคือเราก็ไปซื้อมาใช่ปะช่วงประมาณตอนนั้นน่าจะสักประมาณทุ่ม6 โมงนะ ไอตอนฮาจิบังเนี่ยน่าจะประมาณอุ้ย พูดแบรนด์ไปแล้ว <laughs> ฮาจิบังเนี่ยประมาณ5 โมงกว่า6 โมงไอ ไอ้กะเพราหมูสับในท็อปเนี่ยจะเป็น พอ6 โมงทุ่มหนึ่ง เวลาเนี่ยมันติดกันเลยนะสังเกตนะแบบ คือคุณจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณอะแต่ผมเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังนะเชื่อไม่เชื่ออาจจะผมหาว่าผมแต่งเรื่องก็ได้ ไม่กินจริงหรอกไม่กินหมดหรอกมีคนช่วยไม่แล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณจะคิดนะครับ คุณอาจจะแบบเอ้ยคุณมีคนช่วยแหละคุณไม่กินหมดคนเดียวหรอกผมบอกเลยนะกินมากแต่กว่าที่เล่าอีก แค่ผมไม่ได้พูดบางอย่างอ่ะผมกินแบบกระจุกกระจิกมีอันนู้นให้มาอันนี้ให้มาอีกเข้าใจปะ เมื่อกี้นี้กินใหม่หมด เนี่ยมีอีกมันไม่ได้แค่นี้นึกออกปะ ข้าวกะเพราหมูสับ ประมาณทุ่มคือกินรวมกับ ก็คือเอามาตั้งเลยอ่ะนั่งไปนั่งนั่งแล้วก็ตั้งเลยกะเพราหมูสับกล่อง แล้วก็ไปซื้อเอ้ยวันนี้เรายังกินไข่ไม่ครบ2 ฟองนี่หว่าเลยไปซื้อไอ้นี่ข้าวไข่เจียวคือเป็นอาหารเซตเป็นอาหารชุดอะเคยเห็นปะมันจะเป็นอาหารชุดอะมันจะเป็นข้าวไข่เจียวฟู เป็นข้าวไข่เจียวฟูนะโปะแล้วก็มีแบบเป็นเหมือนต้มยำเห็ด ก็ไปซื้อมาอีก 70ไม่ใช่ ไม่ถูกอันเนี้ยน่าจะสัก75ไม่75ก็85ราคาประมาณเนี้ย มันจะแพงกว่าธรรมดาปกติต้มยำไก่เนี่ยมันจะประมาณ70กว่า ไอข้าวไข่เจียวต้มยำเห็ดเนี่ยมันจะแพงกว่าต้มยำไก่ประมาณ75 80ประมาณเนี้ยแพงกว่า จำได้ นี่แหละ และนอกนั้นคือกินน้ำเปล่าหมดโอเคไหมครับน้ำเปล่าหมดนะ น้ำเปล่าหมดคือแล้วเอามาตั้งก็คือเป็นข้าวไข่เจียวต้มยำเห็ดเนี่ยเอามาตั้งแล้วก็ข้าวกะเพราหมูสับเนี่ยต้มก็เอามาตั้งก็กินไปเลยเริ่มจากข้าวกะเพราก่อนพอข้าวกะเพราหมดแล้วก็มาซัด ข้าวไข่เจียวต้มยำเห็ดต่อนะ อร่อยมาก บอกตรงความรู้สึกตอนนั้นคือไม่แน่นเลย กินได้อีก ไม่ได้แน่น ก็รู้สึกว่า ก็จะกินอะไรก็กินอีกแต่ตอนนั้นอะ ไอตอนที่กินข้าวไข่เจียวต้มยำเห็ดหมดเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองร้อนขึ้นแล้ว รู้สึกว่าอุ่นขึ้นแล้วมันมาอุ่นตอนจานที่6ไอ5จานที่แล้วมันไม่อุ่น ผมก็เลยหยุดโอเคปะ เพราะว่ามันอันตราย เขาเรียกว่าอะไร มันกินบ่อยไม่ได้แบบเนี้ย เพราะว่า1คือเปลือง แน่นอน2คือ มันเขาเรียกอะไรล่ะเรื่องโซเดียมเรื่องอะไรพวกเนี้ยสารอาหารมันจะเกินเยอะเกินไปเงี้ยมันก็เลย ไม่ควรกินบ่อยนะครับแล้วก็หลักๆเลยคือเปลืองถ้ากินอย่างเงี้ยยังไงก็จน ไม่มีหรอกตังค์อ่ะนะวงเวไม่ต้องซื้อ ข้าววันละ6 มื้อเนี่ยตาย ไม่จนก็ <laughs> ไม่จนก็ตายแน่ๆนะครับ เดี๋ยวผมบวกเลขให้นะ 8:30 กะเพราหมูสับ อะไรวะข้าวหมูสับกระเทียมใช่ปะ40บวกไอ โกโก้หวานปกติอีก30บวก เตี๋ยวเส้นต้มยำ อะไรนะเส้นเล็กต้มยำ แล้วก็บวกข้าวมันไก่ทอด50ฮาจิบังอุ๊ยพูดชื่ออีกแล้วแม่ง ราเมงต้มยำ แล้วก็ทาโกยากิไม่ได้คิดนะแล้วก็75นี้ข้าวไข่เจียวต้มยำเห็ดแล้วก็เป็น กะเพราหมูสับท็อปนะ ตืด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 15ผมบวกถูกบวกผิดวะเนี่ย ผมกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะ ผมก็ยังไม่ได้บวกเองหรอก40บวก30บวก40บวก50บวก105บวก75บวก45 385 บาท ถูกบวกถูกใช่ไหม40บวก30บวก40บวก50บวก105บวก75บวก45 385 บาท วันเดียว นี่ยังไม่รวมแบบ อะไรอย่างอื่นเลยนะในวันนั้นน่ะ เราคุณลองคูณ30ดู สมมุติว่าเรากินอย่างนี้ทุกวันแบบว่าโอ้โหกินหรูอยู่สบายอาหารอร่อย 11,550 เฉพาะค่าข้าวสมมตินะสมมติเรากิน6มื้อทุกวันนะ แพงไหมถามใจดูนะสมมติค่ากิน เงินเดือนแบบ 15,000 อยู่ไหมแบบนี้นะครับ <laughs> อยู่ไม่ได้นะครับอย่างนี้นะบอกแล้วนะครับเรื่องเงินเนี่ยนะครับมันก็เป็นปัจจัยหลักในการ เป็นปัจจัยในการดูแลสุขภาพเหมือนกันแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ ที่มาบอกวันนี้เนี่ยก็เพื่อให้เป็น เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์นะครับคือจะบอกว่าไลฟ์นี้ไม่มีสาระก็คงได้มั้งแต่ว่าแล้วก็แล้วแต่คุณจะคิดว่ามันจะได้สาระไหมแต่ก็คือเอามาบอกกันนะครับว่าถามว่ามันกินได้ไหมมันสามารถกินได้ในคนปกติ คือผมอาจจะเป็นคนที่กินเก่งอยู่พอสมควรนิดนึงนะครับก็คือไม่ได้กินเก่งเท่านักกินนะแต่ว่า เราไม่ได้เป็นนักกินเราก็คือคนธรรมดาทั่วไปที่กินข้าวเป็นปกติทั่วไปนะครับ แต่ เราก็สามารถกินแบบนี้ได้ อยู่นะได้อยู่ประมาณนึงนะครับแต่ไม่ได้กินทุกวันกินทุกวันเนี่ยไม่ไหวนะครับคือสารอาหารมันจะเกินแล้วมันอันตรายต่อร่างกายนะเพราะว่าสารอาหารพวกสารอาหารเกินเนี่ยมันก็จะเป็นโหลดที่ตับที่ไตอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้ ไตเนี่ยทำงานหนักเกินไปนะครับในการขับโซเดียมอะไรพวกนี้นะครับ ที่เอามาพูดเนี่ยครับจะบอกว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวเองอ่ะกินเยอะแล้วนะครับ ให้หันมาดู คนนี้ก็ได้ผมก็ได้นะครับให้หันมาดูผมนะครับว่าผมก็เป็นคนปกติทั่วไปนี่แหละนะครับที่กินเยอะนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะ มีโรคอะไรหรือเปล่า <laughs> โอเคไหม คือเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าการกินแบบนี้แน่นอนนะครับมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับแต่วันนั้นเนี่ย คือ อย่างน้อยอ่ะคืออยากจะกินอ่ะอยากจะกินด้วยแล้วก็เป็นไม่สบายด้วยนะครับ คือผมต้องกินจริงๆนะครับเพราะว่ามันต้องไปใช้ในเรื่องของไกลโคเจนนะครับในกล้ามเนื้อนะมันต้องสร้างนะครับ สังเกตว่าจะมีข้าวหมดเลยมีแป้งหมดเลยมีคาร์โบไฮเดรตหมดเลยนะครับ ก็คือพยายามกินคาร์โบไฮเดรตเยอะเพราะวันนั้นน่าจะแบบ รู้สึกว่า ไกลโคเจนมันน้อยมากแล้วก็แรงมันน้อยแล้วก็ความร้อนความเย็นอุณหภูมิร่างกายมันเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่า เราไม่สบายนะครับ พยายามครับพยายามกินนะครับใครที่กำลังเพิ่มน้ำหนักอยู่นะลดน้ำหนักไม่ค่อยห่วงไม่ค่อยอยากพูดถึงนะครับมันไม่ตรงไทยเท่าไหร่นะครับ ใครที่ยังเพิ่มน้ำหนักอยู่นะครับลองดูนะครับค่อยๆนะครับกินเพิ่มขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ กินจากจานเป็นจานครึ่งเป็น2จานเป็น2จานครึ่งคือคุณขยับได้ ทุกวันเลยขยับหลักวันได้เลยวันนี้กิน กินข้าวนะปกติเนี่ยเรากิน ปกติเรากินจานธรรมดาใช่ไหมเราก็สั่งพิเศษ แล้วก็ มื้ออื่นเราก็ยังกินธรรมดาอยู่แต่พรุ่งนี้เราก็ลองสั่งพิเศษทั้งเช้าทั้งกลางวันดูแล้วก็ กินไปวันต่อมาเราก็สั่งพิเศษ3จานเช้ากลางวันเย็นเงี้ยก็คือลองเพิ่มไปเรื่อยหรือว่าแบ่งมื้อกินก็คือกินทั้งวันอย่างเงี้ยอย่างที่ผมกินอย่างเงี้ย คือเช้าปุ๊บมันก็จะใช้เวลาประมาณย่อยประมาณ2ชั่วโมงนะครับมันก็จะย่อยหมดนะครับ เรากินไปเนี่ยเรารอ2ชั่วโมงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็สามารถไปกินได้ใหม่นะครับการทำแบบนี้มันทำให้อินซูลินอ่ะหลั่งบ่อยขึ้นแล้วมันจะกลายเป็นว่า โอกาสที่เก็บสะสมเป็นไขมันมันก็เพิ่มมากขึ้นแหละแต่ว่านะวงเล็บว่าในคน ที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยแล้วก็มีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะเนี่ย ไกลโคเจนพวกนี้คาร์โบไฮเดรตพวกนี้มันก็จะถูกไปสังเคราะห์เป็นไกลโคเจนไปโหลดในตับแล้วก็กล้ามเนื้อที่มันยังไม่เต็มก็เหมือนมี capacity ที่เยอะนะครับแล้วก็เอา พวกแคลอรี่พวกคาร์โบไฮเดรตพวกเนี้ย เอาไปเก็บในกล้ามเนื้อเพื่อใช้เป็นพลังงาน ในวันต่อๆไปได้โดยที่ลดโอกาสในเรื่องของการเก็บเป็นไขมันด้วย แล้วก็เรื่องของอินซูลินก็หลั่งออกมา ได้ดีโดยมันก็ยังมีโอกาสใช้อ่ะอย่างที่บอกว่ามันมีโอกาสใช้ที่จะเอาไปเป็นพลังงานหรือว่าจะเอาไปเก็บเป็นไกลโคเจนหรือว่าไปใช้เป็นพลังงานในการดำรงชีวิตในวันนั้นๆก็ได้นะครับผมก็เป็นอีกเทคนิคนึงหรือว่าเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งหรือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เอามาบอกเอามาเล่าเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ นี่แหละนะครับมันสามารถกินได้นะครับไม่ได้บางคนแบบเฮ้ยถามว่าแบบเฮ้ยมันไปเก็บไว้ตรงไหนคือกินไปเนี่ยมันก็ย่อยเข้าใจปะ คือบางคนก็ถามว่าเฮ้ยโอ้เอาไปเก็บไว้ตรงไหนเนี่ยอย่างเงี้ยคือฉายาตอนเรียนใช่ไหมครับเพื่อนๆชอบเรียกว่าหลุมดำนะ <laughs> มันแบ็คโฮล คือกินเข้าไปแล้วมันหายไปกินเข้าไปแล้วมันหายคือ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เรากินเข้าไปเนี่ยครับ มันก็ไปย่อยนะครับยิ่งคุณออกกำลังกายเยอะนะครับน้ำย่อยเนี่ยจะถูกหลั่งออกมาเยอะ การเผาผลาญเนี่ยจะถูกเร่งนะครับ เร่งให้เผาผลาญกระบวนการเผาผลาญมันจะถูกเร่งมันก็จะมี catabolic กับ anabolic ใช่ป่ะ catabolic ก็คือเผาผลาญน้อย anabolic คือเผาผลาญมาก อันนี้เริ่มลืมแล้วอะไรแล้วนะ นั่นแหละนะครับเอาเป็นว่า มันก็จะเผาผลาญมากขึ้นเวลาเราออกกำลังกายนะครับ มันก็ทำให้ อาหารที่เรากินไปเนี่ยมันย่อยได้เยอะนะครับกินได้เยอะแล้วย่อยได้เยอะแล้วสามารถเทคได้เยอะนะครับมันจะเร่งกระบวนการย่อยนะครับแล้วมันก็เอามาเป็นพลังงานเอามาใส่เอามาใส่เอามาใส่แล้วเราก็จะได้มีแรงเพื่อไปออกกำลังกายในวันต่อๆไปนั่นเองนะครับผมมันได้ครับอย่างที่บอกครับการออกกำลังกายหรือว่าการดูแลสุขภาพเนี่ย หลักใหญ่ๆ เรื่องใหญ่ๆเนี่ยมันมีไม่กี่เรื่องจริงๆนะครับมีไม่กี่เรื่องนะครับแต่ว่า ความยากเนี่ย มันยาก ทุกเรื่องจะบอกว่ายากทุกเรื่อง ก็ได้นะครับผม ใครที่ทำได้ครบใครที่ทำได้เป๊ะผมว่า น้อยคนนะครับบนจะบอกว่าบนโลกไหม ผมว่าน้อยคนที่ทำได้ นอน1กิน2ออกกำลังกาย3เรื่องที่4คืออารมณ์ความเครียดนะครับ คอร์ติซอลฮอร์โมนอะไรพวกนี้นะครับ4เรื่องนี้แค่นี้นะครับการดูแลสุขภาพตัวเองมีแค่นี้นะครับ อันวันนี้ก็เอามาฝากเรื่องของการกินนะครับคือมันกินได้ครับ6มื้อต่อวันกินได้ครับจะเรียกว่า6มื้อไหมวะ6จานแล้วกัน 6 จานไม่รวมเครื่องเคียงโอเคปะเครื่องเคียงแบบมื้ออะไรเงี้ยเครื่องเคียงไม่รวมนะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่สุดแท้แล้วแต่คุณนะครับอยู่ที่วิจารณญาณของคุณผมอาจจะแต่งเรื่องขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วผมก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วก็เป็นประสบการณ์นะครับแล้วแต่คุณนะฮะไม่เชื่อก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็มาบอกเพียงเท่านี้นะครับไลฟ์นี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ย พยายามนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับแล้วก็ คิดก่อนกินคิด ว่าทำไมเราต้องกินอันนี้สำคัญนะครับเรื่อง emotional eating อยากกิน เพราะอยากกิน กินเพราะต้องกินโอเคปะ กินเพราะจำเป็นต้องกินกินเพราะต้องใช้ เราจะต้องใช้เนี่ยเราจะต้องกินเนี่ยเราเลือกกินนะครับว่าเอ้ยถ้าเราวันนี้เราต้องใช้อันเนี้ยเราจะกินไหมเราก็ต้องกินแต่ถ้าวันเนี้ยเอ้ยเราไม่ได้ใช้อันเนี้ยอย่างเช่นขนมปังอย่างเช่นโอ้โห มันจะลงลึกนะ เราก็ไม่ต้องกินมันอันไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันคงไม่ดีต่อสุขภาพเราหรอกเอ้ยมันคงไม่ได้ช่วยอะไรทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรอก อย่างที่ ล่าสุดเมื่อเพิ่งมีคนกินแอลกอฮอล์แล้วเสียชีวิตนะครับ นั่นแหละนะครับ อันไหนที่เราคิดว่ามันไม่ดีต่อ ชีวิตเรามันไม่ดีต่อสุขภาพเราเราก็ไม่ต้องกินครับเรามีสมองเรามีความคิดเป็นของตัวเองเราโตแล้วเรามีวุฒิภาวะระดับหนึ่งผมว่าคนดูช่องผมเนี่ยน่าจะมีวุฒิภาวะที่เยอะเลยแหละนะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเฮ้ยคิดก่อนว่าเอ้ยทำไมเราต้องกินมัน มันจำเป็นไหมที่เราต้องกินมัน ไม่กินได้ไหม ถ้าไม่กินมันจะเกิดอะไรแล้วถ้ากินมันจะเกิดอะไร ลองคิดพวกนี้ดูนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องกินล้วนๆเพราะว่าทุกคนยังไงก็ต้องกินถูกปะเรื่องกินมันเป็นแบบ มันเป็นชีวิตของเราอยู่แล้วคือมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไม่มีใครไม่กินถูกปะ ยังไงคุณก็ต้องกินข้าวยังไงคุณก็ต้องกิน สารอาหารทั่วไปอยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะกินอะไรและเลือกที่จะไม่กินอะไร นะครับกินสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวเอง กินสิ่งที่คุณจะต้องใช้มันต่อไป กินสิ่งที่คิดว่ามันสามารถทำให้คุณดีขึ้นได้เก่งขึ้นได้แข็งแรงขึ้นได้ อย่ากินสิ่งที่คุณคิดว่ามันแย่กับตัวเองอย่ากินสิ่งที่ทำร้ายสุขภาพตัวเองทั้งที่ตัวเองคุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะทำลาย คุณอย่ากินถ้าคุณกินแสดงว่าคุณ accept หรือว่ายอมรับที่จะให้สุขภาพตัวเองแย่ลงเพื่อไป treat หรือว่า เพื่อไปแคร์เพื่อไปรักษา mood หรือว่าอารมณ์ของตัวเองให้มันดีขึ้นให้มันสบายใจขึ้นให้มันไม่เครียดขึ้นคน ส่วนใหญ่จะแคร์อารมณ์ตัวเองมากกว่าสุขภาพตัวเองเสมอ สังเกต เวลาคนจะชอบแบบสังสรรค์ชอบสนุก ทุกคนตามหาความสนุก ทุกคนไม่อยากเครียด ทุกคนโดนเจ้านายด่า ทุกคนโดนเพื่อนร่วมงานว่า ทุกคนโดนเพื่อนร่วมงานแกล้ง ทุกคนจะรู้สึกว่าเครียด รู้สึกว่ากดดัน แต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าว่า สุขภาพของคุณก็สำคัญไม่แพ้กับอารมณ์ของคุณนะครับ อารมณ์ของคุณเนี่ย ผมคิดว่าคนเนี่ยจะแคร์อารมณ์ตัวเองเนี่ยเยอะมากๆ มนุษย์น่ะมี emotional ที่ เหมือนมาครอบงำเหตุผลนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ emotional เนี่ยมาครอบงำคืออารมณ์เนี่ยอยู่เหนือเหตุผลนะว่าง่ายๆนะครับ คุณก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ อย่าให้อารมณ์เนี่ยมาอยู่เหนือเหตุผลได้ ไม่งั้นน่ะตรรกะเราจะหายหมดนะครับ เราต้องให้เหตุผลนะอยู่เหนืออารมณ์นะครับ และเราคิดว่าทำไมมันต้องกิน กินไปเพื่ออะไร ไม่กินก็ไม่เป็นไรนะครับ หรืออันไหนที่มันคิดว่ามีประโยชน์กับตัวเอง กินมันเลยครับ ให้มันเข้าไปอยู่ในร่างกายเรา ให้มันย่อยสลายในร่างกายเรา ให้มันย่อยให้มันเป็นพลังงาน ให้มันเป็นสารอาหาร ให้มันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ให้มันไปส่งเสริมการทำงานที่ดีของเรา ให้มันไปส่งเสริมสุขภาพที่ดีของเรา เพื่อให้เราทำงานได้ยืด เพื่อเราหาเงินไปเลี้ยงครอบครัวไปจุนเจือครอบครัวนะครับ ไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับ เพื่อให้เรามีร่างกายแข็งแรงไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ สุขภาพสำคัญเสมอ แล้วก็สำคัญเป็นระดับต้นๆของคำว่ามนุษย์ หรือคำว่าชีวิตด้วยนะครับผม ยังไงเนี่ยทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพกันให้มากๆนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ แล้วก็สำหรับไลฟ์นี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ